ว่ากันด้วยเรื่องกล้วยๆกับเรื่องหญ้าหญ้า เราทุกคนทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยพี่ต้ากำลังพยายามฝึกให้มีนากินหญ้าให้ได้ แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จ ภารกิจครั้งนี้เนี่ยสำคัญมากๆ ถือว่าเป็นบทเรียนเริ่มต้นให้กับมีนาครับ ก่อนที่น้องเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่บ้านใหม่ ในช่วงรอการเคลื่อนย้ายเนี่ยพี่ต้าต้องฝึกน้องให้กินหญ้าให้ได้ ตอนนี้ในทุกๆวันไม่ว่าจะในคอกหรือข้างนอกของคอกพี่ต้าจะต้องถอนหญ้าแล้วก็สอนให้มีนาเขากินครับ สอนมีนาเนี่ยมีนากินหมดทุกอย่างเลยครับ ยกเว้นหญ้าครับ วันนี้ก็เช่นกันครับ มีหญ้ากับใบกล้วยมาฝากมีนาครับ ตัดมาวางไว้ให้อย่างดี สีสันสดใส เพราะเป็นใบไม้สดทั้งคู่ ถ้าเป็นช้างใหญ่แล้วก็สงสัยจะไม่ทันวางหรอกมั้งครับ เขาเนี่ยฟาดเรียบแน่นอน แต่ยายส้มจุกมีนาของเรายังถนัดและเชี่ยวชาญในการเล่นมากกว่าการกินครับ ค่อยๆใช้มือหยิบขึ้นมาพินิจพิเคราะห์พิจารณา ส่งเข้าปากเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็กลืนครับ ผมกำลังพูดถึงใบกล้วยครับ กินใบกล้วยหน้าตาเฉยเลยครับ กลับมาอีกรอบครับ ต้นหญ้าต่อเลยครับ หยิบขึ้นมา ดูเขาทำหน้าสิครับ ทำท่าเคี้ยวเหมือนกันแต่ว่า อืม คนไม่อยากมีเยื่อใยก็ฝืนมันไม่ได้สินะครับ ไม่ยอมกินหญ้าอีกวันแล้วครับ น้องมีนาของเรา พี่แอดจ๋าให้เวลามีนาก่อนนะคะ รสชาติมันขมๆค่ะ หวานเป็นลมขมเป็นยา มีนาก็บอกพี่แอดอยู่ตลอดเลยนะคะว่ามีนาเนี่ยยังเด็กอยู่ แล้วจะให้เด็กสาวสวยอย่างมีนากินขมๆมันยากสิคะ พี่เข้าใจอยู่ แต่เขาเนี่ยลุ้นกันทั้งบางเลยนะครับมีนา
ก็ลุ้นกันต่อไปนะคะ มีนาทำได้แค่นั้นแหละค่ะ ถ้าเป็นเงาะหวานๆกับไวตามิลสักสามขวด โอ้ยน้ำลายไหลเลยไม่ต้องพูด ดูดจวบๆทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องบอกเลย
สงสัยต้องบังคับแล้วมั้ง ถ้าไม่กินหญ้า เงาะกับไวตามิลก็ไม่ต้องกินเลยดีไหมมีนา
พี่แอด นอนดูทีวีที่บ้านแหละดีแล้วค่ะ อย่าออกความเห็นเลยค่ะ
สรุปเลยก็แล้วกันนะครับว่ารอกันต่อไปกับภารกิจการสอนให้มีนาเนี่ยกินหญ้า มาดูภารกิจต่อไปกันเลยครับ อาบน้ำครับ วันนี้มีนาอาบน้ำเล่นน้ำในอ่างใบเล็กๆใบเดิมของเขาครับ แต่ว่ามีพฤติกรรมแปลกๆครับ ผิดคาดว่างั้นเถอะ ใช่มีนาของเราจริงๆเหรอ เล่นแบบนี้เนี่ย นี่มันนิสัยตุลาชัดๆ
พี่แอด แม่แม่เหนื่อยกับมีนามาหลายวันแล้วค่ะ ให้แม่แม่เขาเนี่ยได้พักบ้างค่ะ
ใช่เลย
ใช่ค่ะพี่แอด อย่าเพิ่งตกใจ ทำไมวันนี้เนี่ยมีนาดูเรียบร้อยจัง
ทุกคนเนี่ยคงเคยชินกับความซนของมีนามาเยอะ มีนาเนี่ยมีหลายท่วงท่า มีลีลาที่เยอะมาก วันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ย ใช่มีนาของเราจริงเหรอ ไม่คุ้นเลยจริงๆครับ
แม่แม่พี่พี่จ๋า พี่แอดอะพูดจาเวอร์วังตลอดแหละค่ะ ไม่ขนาดนั้นสักกันหน่อยนึง เอาเป็นว่าแม่แม่และพี่พี่ดูเลยนะคะว่ามีนาเนี่ยเรียบร้อยจริงหรือเปล่า มีนาแค่เปลี่ยนไปนิดเดียวเองค่ะ
ไงล่ะครับ ไม่คุ้นเลยใช่ไหมล่ะ อยากจะบอกกับมีนาครับว่ากลับมาซนเถอะมีนา พี่ไม่ชิน อยากเห็นหนูดื้อ อยากเห็นหนูซนทุกวันเลยอะครับ แต่ว่าถึงแม้น้องจะไม่ดื้อ แต่มีนาก็เล่นทุกอย่างอย่างร่าเริงนะครับ แล้วก็สดใสทั้งวันเลยครับ เป็นเด็กก็แบบนี้แหละครับ มีมากมายหลายอารมณ์ ยากที่ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยจะเข้าถึงเขาเลยจริงๆวันนี้มีการชั่งน้ำหนักน้องนะครับ แต่ว่าไม่มีคลิปนะ น้ำหนักมีนาวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้ำหนักของมีนาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสองจุดสาม กิโลกรัมนะครับ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ น้ำหนักเนี่ยขึ้นมาประมาณ สี่ กิโลกว่าๆครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ